สวัสดีครับ วันนี้ร้าน SpecialistCaraudio นะครับต้อนรับ Mercedes-Benz S-Class นะครับ W221 นะครับ ต้องขอบอกงี้ก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับมีอายุก็ประมาณ 10 ปีขึ้นแล้วนะครับ ในส่วนแรกนะครับ มีปัญหาเรื่องจอนะครับ จอตัวนี้เนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วนะครับทำได้อย่างเดียวคือฟังเพลง FM นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนี่เลยครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นเลยครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ครับ สเปค Ram8 Rom128 ครับ นี่มาพร้อมชุดปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ครับ รองรับ YouTube Google Map Netflix นะครับ เพิ่มความปลอดภัยครับ กล้องมองหลัง Concept 2นะครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ อดใจรอครับ สักครู่เดียว สวัสดีครับ Golf SpecialistCaraudio ครับ วันนี้เราก็อยู่ใน W221 เป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น S Class นะครับ เราทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นเลยครับ นี่ครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ระบบเดิมนี่อยู่ครบนะครับ ตำแหน่งนะครับ ปรับแอร์นะครับ ขึ้นปกตินะครับ นี่ฮะ ขึ้นปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันเลยครับ แอปพลิเคชันนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยแน่นอนครับ กับ Google Map ครับ ขนาดใหญ่โตครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค Ram8 Rom128 นะครับ นี่ครับ อยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ ใช้คำสั่งเสียงนะครับ หรือพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ SpecialistCaraudio นะครับ อย่าไปผิดร้านนะครับ อยู่ระหว่างรามอินทรา28 กับ 30 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับ นี่ครับ ทัชสกรีนนี่ลื่นปื๊ดเลยครับ โอเคครับ ยังไม่พอนะครับ รองรับ AIS Play ครับ ทีวีออนไลน์ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจอตัวนี้นะครับ ปรับคุณภาพได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นะครับ3579อมรินทร์ทีวีครับ เดี๋ยวเรามาเซตกันเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น auto นะครับ เราสามารถนะครับ ปรับได้เป็น1080เลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ ภาพจะคมชัดนะครับ มีเจ้าเดียวเท่านั้นครับที่ทำนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ได้ถึง1080เลยครับ ภาพทีวีนี่จะชัดมากครับ นะครับ3579อมรินทร์ทีวีครับ นี่ครับ ควบคุมดังเบาได้ครับ จากวงพวงมาลัยครับ
หลังจากเกิดเหตุไปสั่งผัดไทย แล้วสั่งว่าไม่ใส่กุ้ง
นี่ครับ YouTube ครับ นี่ครับ ขยายใหญ่ได้ครับ เนี่ยเพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ ไม่พอนะครับสามารถนะครับ split screen ได้ครับแบ่งได้2หน้าจอครับ นี่ครับว่าเราจะเลื่อนไปทางไหนนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เลื่อนเป็น Google Map นะครับแผนที่นำทางนะครับนี่ครับ เต็มจอเลยครับ ครับในส่วนของกล้องมองหลังครับ ภาพคมชัดเลยครับ ครับในส่วนต่อไปครับ Netflix ครับ มีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคครับ S-Class คันนี้นะครับก็ทำการติดตั้งฟิล์มด้วยครับเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับ Blueprint นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้นะครับบานหน้าเราจะใช้ 40 นะครับที่เหลือ 60 ครับนอกมืดในใส 8K นะครับตัวนี้นะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในครับ นอกมืดในใสครับ นี่ฮะ ขับขี่ยามค่ำคืนนะครับบอกได้เลยว่าสบายตาแน่นอนฮะ ป้องกันแสง UV นะครับ ได้ถึง 90% เลยครับนี่ครับ นอกมืดในใสครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ ฟิล์ม Blueprint ครับ นำเข้าจากอเมริกาครับ